เนื่องกันที่ในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ นำผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดค่ะ ร่วมปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาตลอดระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นางระพีพรมีสะอาด ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ นำผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที พิษณุโลก ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษา ตลอดระยะเวลา สาม เดือน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีการกล่าวปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
วันเข้าพรรษาครับชาวพุทธศาสนิกชนถือเป็นโอกาสอันดีในการบำเพ็ญบุญกุศลนะครับอย่างเช่นทำบุญตักบาตรรักษาศีลสวดมนต์ฟังธรรมเจริญจิตภาวนา นอกจากนี้อีกหนึ่งความดีที่ถือประพฤติปฏิบัติคือการงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดพรรษาซึ่งมีข้อดีครับคือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้รักษาสุขภาพในช่วงสามเดือนได้ความปลอดภัยการลดการเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับที่สำคัญครับยังมีเวลาให้แก่ครอบครัวด้วย